พบกับเจ้าแม่ไอทีเช่นเคยนะคะ มีหลายคนถามมาว่าต้องการทำไลฟ์ค่ะ แล้วก็มือถือรุ่นไหนที่สามารถทำไลฟ์แล้วภาพคมชัดนะคะ แล้วก็แสงดีโดยที่แทบจะไม่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยเลยนะคะก็วันนี้นี่เลย
Okay.
เคล็ดลับเด็ดคือ Samsung Galaxy Note สิบ Plus นะคะ ที่เจ้าแม่ไอทีใช้ในการทำคลิปอยู่เสมอนะคะ
Wow.
คือ
Okay.
ตัวนี้เลยค่ะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ วิธีทำคลิปของเจ้าแม่ไอทีนะคะ ก็จะใช้แอปตัวนี้ค่ะ ชื่อว่า Snow เสร็จปุ๊บเราก็เลือกเป็นวิดีโอนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ เห็นไหมคะ อันนี้มีไฟอยู่อาจจะไม่ค่อยชัดเจน แต่ว่าเท่าที่เห็นในการทำคลิปก็คือส่วนใหญ่เจ้าแม่ไอทีใช้ตัวนี้เลย เวลาไลฟ์เวลาอะไรก็คือตัวนี้ค่ะ คุณภาพของเขาคืออยู่ที่กล้องเลย เรียกว่าใช้มาทุกรุ่นแล้วค่ะ เจ้าแม่ไอทีใช้มา iPhone Samsung คือไม่ใช่ว่าของ iPhone ไม่ดีนะคะ เพียงแต่ว่าเจ้ารุ่นนี้ค่ะ คือกล้องของเขาเนี่ยชัดกว่าของ iPhone จริงๆ แต่ว่าเร็วๆนี้ก็อาจจะมี iPhone สิบสอง ใกล้แล้วนะคะ ประมาณเดือนกันยายน ตัวนี้ก็น่าลองมากๆ แต่ว่าถ้าสำหรับใครที่จะทำไลฟ์ตอนนี้นะคะ ก็นี่เลยค่ะ แนะนำเป็น Samsung Note สิบ Plus นะคะ ก็ชัดแล้วก็ภาพสวยเหมือนที่เห็นในคลิปที่เจ้าแม่ไอทีทำบ่อยๆทุกครั้งนะคะ ก็ใช้ตัวนี้เลยค่ะ ลองไปหามาใช้ดูนะคะ